ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหน้ามนได้ทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆ ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เรามาต่อที่ EP ที่ 6 เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ถักความยาวตามต้องการแล้วนะคะ สาวหน้ามนถักประมาณเลยช่วงเอวมานิดนึงนะ ความสั้นยาวนี้ตามชอบเลยค่ะ ขอให้ตรงดอกสุดท้ายเนี่ย มันมาหยุดที่พอสองคอคั่นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ให้หยุดที่แถวนี้ค่ะ ในแถวต่อไปจะเป็นการถักเก็บริมชายไปในตัวนะคะ วิธีถักก็คล้ายๆกับถักแพนนี้แหละ เพียงแค่ในหลักที่ 3 เราจะถักตุ่มแค่นั้นเองค่ะ เราจบงานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเลื่อนเข็มเข้าไปในหลักที่ 2 แล้วก็ให้ X เราจะขึ้นงานแถวนี้แบบนี้นะคะ แถวริมสุดท้ายปลายสุด ให้เรา F 3 หลักลงไปในหลักแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะ F หรือพอหนึ่งคอค่ะ หลักที่ 1 หลักที่ 2 หลักที่ 3 ในหลักที่ 3 นี้เราจะถักโซ่ 3 แล้วก็แทงผ่านหลักเดิมนะคะ ผ่านสองเส้นเฉียงๆ ค่ะ แล้วก็ดึงผ่าน ในหลักที่ 3 เราจะถักตุ่ม แล้วก็ถัก F อีก 2 หลักลงไปในจุดเดิม มันก็จะเหมือนแพนที่เราถักมานี่นะคะ เพียงแค่ในหลักที่ 3 เนี่ย เราใส่ตุ่มด้วยโซ่ 3 แค่นั้นเอง ได้ครบ 5 หลักเราก็ X ลงในหลักถัดไป เห็นไหมคะว่ามันเหมือนแพนที่เราถักมาเลย ในหลักที่ 3 หรือหลักถัดไปนะคะ เราก็ถัก F 3 หลักเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ในหลักที่ 3 ก็อย่าลืมถักตุ่มด้วยโซ่ 3 แต่งตุ่มให้เขานิดนึงนะคะ มันจะได้เหมือนริมอะเนาะ ถ้าไม่มีริม มันก็จะแลดูล้นๆ ยังไงไม่รู้นะ แล้วก็ถัก F อีก 2 หลักลงไปที่เดิม แล้วก็ X ลงหลักถัดไป ก็จะทำสลับกันแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง 5 แพนเลย อย่าลืมว่าในหลักที่ 3 จะต้องมีโซ่ 3 แล้วก็แทงผ่านสองเส้น ทำตุ่มให้เขา แล้วก็ถักลงอีก 2 หลัก ครบ 5 หลักก็ X ลงในหลักถัดไป มันก็จะเป็นตุ่มแบบนี้นะคะ หลักถัดไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ในหลักที่ 3 โซ่ 3 ทำตุ่ม เราใช้วิธีดึงผ่านนะคะ งานมันจะเนี้ยบกว่าทำ X ลงไป หรือใครไม่ถนัดดึงผ่าน เราก็สามารถถัก X ลงไปได้เลยนะ ในหลักสุดท้าย F 1 F 2 F หลักที่3ก็อย่าลืมถักโซ่3แทงเฉียงเฉียงดึงผ่าน แล้วก็ F อีก2หลักลงที่เดิม ครบ5หลักก็ให้ X ลงในหลักที่2นี่นะคะเราจะได้ทั้งหมดแพน5ตัว1 2 3 4 5แล้วในแถวสุดท้ายมันจะมีตุ่มเล็กๆแบบนี้พอมาถึงช่วงนี้นะคะ เราก็ถักออกมาเหมือนกันนี่แหละค่ะก็คือโซ่2ให้ x ลงไปในห่วงแรก ทีนี้นะคะเราจะถักแพนแบบนี้อยู่ตรง x ระหว่างห่วงนี้กับห่วงนี้เราจะปัก F 5หลักลงไปในนี้นะคะ1หลักที่2ในหลักที่3เราก็ถักตุ่มเหมือนแพนที่ผ่านมานี่ค่ะ เพียงแค่มันปักลงตรง x แค่นั้นเอง แล้วก็ F อีก2หลักลงที่เดิม ครบ5หลักก็ให้ x ลงในห่วงถัดไปค่ะ จะขึ้นลายฝั่งนี้ก็มีโซ่2ขั้น แล้วไป x ในหลักที่2ของช่วงดอกถัดไปนะคะแล้วก็เริ่มถักแพนค่ะ3หลักโดยหลักที่3อย่าลืมถักตุ่ม1 2 3 1 2 3ถักตุ่ม ดึงผ่าน แล้วก็ F อีก2ครั้งลงที่เดิม แล้วก็ปัก X ในหลักถัดไปเราจะถักแบบนี้นะคะสลับกันวนรอบจนจบแถวอย่าลืมว่าตรงระหว่างดอกนี้กับดอกนี้เราจะมีโซ่2 X ลงห่วงแรก แล้วก็ F 5หลักลงใน X นะคะ นี่ค่ะ ลงใน X ตัวนี้นะ เราจะได้ลักษณะนี้ระหว่างดอกนี้กับดอกนี้ค่ะให้ถักไปจนจบแถวแล้วก็มาซีดึงผ่าน กับ X ที่เราขึ้นงานตรงนี้เก็บหางไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนเราถักริมชายเสื้อเสร็จจะเป็นยังไงนะคะ ชายเสื้อที่เราถักเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดเก็บหางไหมซ่อนไว้ตามซอกโซ่งานของเราให้เรียบร้อย นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่รีดมันก็ดูเหมือนเด้งขึ้นมานะคะ ถ้ารีดแล้วมันก็คงจะสวยกว่านี้เนาะก็คงจะพิ้วกว่านี้เห็นลายชัดกว่านี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการเก็บริมคอแล้วก็ต่อแขนค่ะซึ่งแขนของเรา จะต่อออกมาให้ดูหนึ่งข้างเพื่อเป็นแนวทางนะคะจะเป็นเหมือน ดอกไม้เล็กๆริมปลายแขนเห็นไหมคะ เราถักตามไหมที่เราเหลืออยู่นะคะเราเหลือไหมไม่เยอะ เราก็ต้องหาลายที่ถักลงตัวพอดีค่ะ ซึ่งลายที่เราถักออกมาก็จะคุมต้นแขนเล็กน้อยนะคะ จะไม่สั้นมากแล้วก็จะไม่ได้ยาวมากค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดต้องการถักเป็นแขนกระบอกก็สามารถถักลายนี้ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะถักแบบนี้เราจะขึ้นยังไงนะคะ เราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดห่วงตรงนี้นะคะ เพื่อเราจะได้ไม่งง ห่วงเล็กๆนี่ค่ะ ใต้วงแขนของเราเห็นไหมเราจะมีห่วงเล็กๆไว้เพื่อสำหรับขึ้นลายใหม่นั่นเอง เพื่อตรงกับจุดนี้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ลายต่อไปก็จะเป็น F 3หลักโซ่2แล้วก็แพน เหลือ4ตัวนะคะ แถวแรกมี5แถวต่อไปก็จะเหลือ4เราขึ้นงานตรงนี้เวลานั้นรอยต่อของเราก็จะเฉียงไปแบบนี้ มันก็จะซ่อนรอยต่อไปในตัวใต้วงแขนเลยนะคะ ปักเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมขึ้นมา ใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายเลยนะคะ วิธีต่อไหมเนี่ย เราจะเหลือหางไหมไว้เล็กน้อยค่ะ เราจะถักโซ่3แล้วก็ดึงหางไหมพลิกกลับไปกลับมางานเราจะได้ไม่หลุดนะคะ โซ่3แทน F หลักที่1 F ลงไปหลักที่2ดึงหางไหมขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็ F ลงไป หลักที่3พับหางไหมไปในตัวมันจะได้ล็อกงานไว้นะคะ แค่นี้งานเราก็ไม่หลุดแล้วค่ะ ได้ F 3หลัก เราก็จะมาดูลายก็จะเป็นโซ่2นะคะ แถวนี้1 2ได้โซ่2ก็ปัก X ลงบนหลักที่3ของแพนนะคะ เราก็เริ่มถักแพนตามปกติแล้ว เราคงไม่ลงรายละเอียดแล้วนะคะ เพราะว่าคงถักเป็นแล้วเนาะก็ถัก ปกติตามลายของเขาไปเลย แถวนี้ก็จะเหลือแพน4ตัว แพน1ตัวเราถัก F 5หลัก ครบ5หลักก็ปัก X ลงไปบนหลักที่3แล้วก็ถักแพน ลงในระหว่างกลางนะคะ F 5หลัก แพนตัวที่4 2 3 4 5ออกจากนี้ก็โซ่2แล้วก็ F 3หลักลงในโซ่5 1 2 3โซ่2 X ลงบนหลักที่3ของช่วงลายถัดไป ทีนี้ก็เริ่มถักแพนลงในทุกช่องเลยนะคะ ก็จะเหลือ แพนสี่ตัวนะคะ เราจะถักแบบนี้วนรอบวงแขนเลยค่ะ ถักตามลายของเขาไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้ง ตรงจุดฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวตรงจุดเริ่มต้นเราก็ใส่ mark ไว้ด้วย เราจะได้ไม่ลืม ให้เราถักแบบนี้วนรอบวงแขน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง ตรงจุดใต้วงแขนนะคะ เราถักวนรอบจนมาถึงใต้แขนของอีกฝั่งนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีห่วงเล็กๆใช่ไหม เราก็ถัก F 3หลักลงไปเลย ออกจากนี้โซ่2ก่อน F 3หลักลงไปในห่วง 1 2 3 ทีนี้เราจะมาถักไอ้ตรงใต้รักแร้นะคะ โซ่2แล้วให้เราเอามาปักตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงมุมทะแยง ตรงจุดสุดท้าย ให้เราปักลงไปเลย ปัก X ค่ะ เสร็จแล้วให้เราจินตนาการว่าตรงนี้มันจะเป็นดอกนี้ ก็จะเป็นเหมือนมีแพนสี่ตัวใช่ไหมคะ เหมือนด้านล่าง ด้านล่างเราจินตนาการว่ามีดอกหนึ่งอยู่บนนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ลืมด้านล่างไปเลย แต่ให้เราจินตนาการว่ามีดอกหนึ่งผุดขึ้นมาตรงนี้ ลักษณะเดียวเหมือนกับสี่แพนที่เราถักมา เราก็เริ่มถักแพนลงไปค่ะ F 5หลักลงไปในห่วงแรก เห็นไหมคะ ห่วงแรก ถัก F 5หลักลงไป 1 2 3 4 5แล้วให้ X ลงไปในห่วงถัดไป เห็นไหมคะ ไม่ต้องดูด้านล่างนะ มันจะเยื้องกับด้านล่างนิดเดียวเอง ให้ X ลงไปในห่วงถัดไป นี่คือแพนตัวที่1ต่อไป F 5หลักลงไปในห่วงถัดไป นี่ค่ะ ไม่ต้องดูด้านล่างนะ F 5หลักลงไปในห่วงถัดไป 1 2 3 4 5แล้วก็ให้ X ลงห่วงถัดไป แพนตัวที่3ค่ะ ลงในห่วงถัดไปเลย F 5ตัว 1 2 3 4 5แล้วก็ให้ X ลงห่วงถัดไป แพนตัวสุดท้าย F ลงห่วงถัดไปหรือห่วงสุดท้ายนั่นเอง 1 2 3 4 5เสร็จแล้วให้เรา X ลงในมุม เห็นไหมคะ มุม ตรงนี้ก็เรา X ลงในมุมก่อน มาฝั่งนี้นะคะ เราก็ให้ X ลงในนี้เลย X ลงไป แล้วก็โซ่สองก็ไปจบแถวกับโซ่สามที่เราขึ้นงาน1 2 3ปักลงไปในโซ่สามแล้วก็เชื่อมแถวดึงผ่าน ใต้วงแขนเราจะได้แพน4ตัวเหมือนที่เราถักมานะคะ ในแถวต่อไปเราก็ดูลาย มันก็จะเป็น F 3หลัก โซ่3แล้วก็ F 3หลัก ลงในหลักที่2ก็คือหลักนี้นะคะก่อนอื่น เราเลื่อนเข็มไปตรงกลาง หรือหลักที่2ดึงผ่าน ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรก F อีก2ครั้ง ลงที่เดิม รวมโซ่เป็น F 3หลัก โซ่3แล้วก็ F 3หลักลงที่เดิมหรือลงในหลักที่2นะคะ1 2 3แล้วก็โซ่3ในแถวนี้ก็จะเหลือแพน3ตัวลงในนี้ ถักเลยค่ะเหมือนที่ผ่านมาเลยโซ่3 X ลงบนหลักที่3แล้วก็แพน1 2 3 4 5นี่ค่ะ แพนตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็โซ่3แล้วก็มาถักไอตัว แบบนี้นะคะ F 3หลัก โซ่3 F 3หลักลงที่เดิมถักแบบนี้วนรอบค่ะทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงช่วงใต้วงแขนเหมือนเดิมนะคะ เราถักมาถึงจุดใต้แขนก็โซ่3แล้วก็ให้ X ลงแพนตัวแรกเลยนะคะ ในหลักที่3แล้วก็ถักแพน1 2 3 4 5 X ลงในหลักที่3แพนตัวที่2 F 5หลักลงไป ลงสับวาง3 4 5 X ลงในหลักที่3แพนตัวสุดท้าย1 2 3 4 5 X ลงในหลักที่3จบแถวนี้โซ่3 4ดึงผ่าน กับหลักที่3นะคะ1 2 3ตรงนี้ ดึงผ่านจบแถวนี้ แถวต่อไป มันก็จะตรงกับแถวนี้ค่ะ ก็คือ F 3หลัก โซ่3 X ลงในโซ่3ฝั่งนี้ก็โซ่3 F 3หลัก แล้วก็จะเหลือแพน2ตัว เลื่อนเข็มเข้าไปในหลักที่2ดึงผ่าน ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F ลงที่เดิม2ครั้งรวมโซ่เป็น F 3หลัก โซ่3 X ลงในโซ่3ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็ F 3หลักลงในหลักที่2โซ่3 X ลงบนหลักที่3แล้วก็ถักแพน2ตัวตัวละ5หลัก ปักลงบนหลักที่3 1 2 3โซ่3 F ลงในหลักที่2 3ครั้ง โซ่3 X ลงในโซ่3โซ่3แล้วก็ฝั่งนี้ F 3หลักลงไป โซ่3แล้วก็ถักช่วงลายถัดไปเลยนะคะจะถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวในแถวนี้ก็จะเหลือแพน2ตัว ตรงตัวขั้นก็จะได้ลักษณะนี้นะคะนี่แบบนี้เลย ถักเวียนมาถึงใต้วงแขนก็ถักเหมือนกันนะเราไม่สาธิตแล้วก็จะเหลือแพน1ตัว2ตัวจบงานด้วยโซ่3เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในแถวถัดไปนะคะ เราถักมาจนสุดแถวจบแถวนี้ด้วยโซ่3 4ดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มต้น จบแถวนี้ค่ะ ในแถวต่อไปนะคะ ปกติมันจะเป็น เหมือนแถวนี้ใช่ไหมคะคือทำฐานของดอกถัดไปตรงนี้เนาะ มันจะเป็น F 3หลักโซ่2โซ่5แล้วโซ่2 F 3หลักแล้วตรงแพนจะเหลือ1แพนนะคะแต่เราไม่ต้องการดอกถัดไปแล้วนะคะเราจะปิดจบที่ดอกนี้ ฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องการถักฐานเราจะใช้โซ่3นะคะตรงโซ่2เราจะปรับใช้โซ่3ตรงโซ่5เราก็จะปรับใช้โซ่3โซ่2ฝั่งนี้ก็จะปรับใช้โซ่3นะคะเป็นโซ่3 3 3ครั้งเลยแล้วก็ตรงนี้ปกติค่ะ แล้วก็เหลือ1แผ่น แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการถักเป็นลายเดียวกันยาวไปเลย ก็สามารถถักเหมือนที่ผ่านมาได้นะคะ ก็คือจะเพิ่มอีก1ดอกหรือ2ดอกหรือเป็นแขนยาวต่อๆไปก็ถักลายเดียวกันแพทเทิร์นเดียวกันเหมือนที่ผ่านมานะคะ แต่สำหรับเราเราจะเริ่มถักเป็นระบาย เหมือนเป็นต้นดอกไม้เห็นไหมคะเป็นกีบตรงนี้ออกมาแล้วก็เป็นดอกไม้ลักษณะนี้นะคะ เราจะเริ่มปรับตั้งแต่แถวนี้ค่ะ ก็คือแถวนี้นั่นเอง อย่าลืมนะใครต้องการถักลายเดียวกันกับตัวเสื้อเป็นแขนยาว ก็สามารถถักตามแถวนี้ได้เลย แต่เราจะปรับถักระบายเลื่อนไปในหลักที่2ดึงผ่าน แล้วก็โซ่3แทน F หลักที่1 F ลงไปที่เดิมอีก2ครั้งรวมโซ่เป็น F 3หลัก โซ่3 X ครั้งที่1โซ่3 X ครั้งที่2แล้วก็โซ่3ครั้งที่3นี่เราก็จะถักริมเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ F 3หลักลงในหลักที่2 1 2 3โซ่3 X ลงในแพนหลักที่3แล้วก็ถักแพนตัวสุดท้ายด้วย F 5หลักลงไปตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้ค่ะ1 2 3 4 5ครบ5หลักก็ X ลงในหลักที่3นี่นะคะบนนี้ก็จะเหลือแพน1ตัวแบบนี้แล้วก็ถักย้อนแบบนี้ค่ะ ออกจากลายก็คือโซ่3 F 3หลักลงในหลักที่2 1 2 3โซ่3ครั้งที่1 1 2 3โซ่3ครั้งที่2 1 2 3โซ่3ครั้งที่3แล้วก็พันเข็มลงใน F หลักที่2ถัก F 3ครั้งค่ะ นี่นะแล้วก็โซ่3ปักลงในหลักที่3แล้วก็ถักแพนตัวสุดท้ายของทุกลายถักแบบนี้วนไปจนจบแถวมาจบแถวก็โซ่3 4ดึงผ่านตรงนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะ ถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่3แล้วก็ให้ C ดึงผ่านตรงโซ่3ดึงผ่านจบแถวนี้ในแถวต่อไปนะคะให้เราเลื่อนเข็มมาในหลักที่2ดึงไหมขึ้นมา ปลดผ่านหรือให้ถัก X นั่นเองค่ะ ในแถวนี้เราจะถักโซ่5วนรอบเลยนะคะ 1 2 3 4 5 X ลงห่วงถัดไป 1 2 3 4 5 X ลงห่วงถัดไป 1 2 3 4 5 X ลงห่วงถัดไป 1 2 3 4 5 แล้วอย่าลืม X ลงบนหลักที่2เหมือนตรงจุดเริ่มต้นนะคะ นี่ค่ะ เราเริ่มงานตรงนี้นะ X ลงในหลักที่2 1 2 3 4 5 ตรงไหนเป็นโซ่ให้เรา X ลงไปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 ตรงไหนเป็นหลักที่ว่าเป็นแพนให้เราปักลงในหลักที่3 1 2 3 4 5 ตรงไหนเป็นห่วงโซ่ เราก็ปักลงไปในโซ่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ตรงไหนเป็นที่ว่ามี3หลักตรงนี้นะคะ ให้ปักลงตรงกลางก็คือหลักที่2นี่ค่ะ เราจะถักแบบนี้วนรอบวงแขนเลยนะคะ โซ่ 5x วนรอบ อย่าลืมว่าตรงไหนเป็นแพนนะคะ มี5หลักก็ปักลงกึ่งกลางก็คือหลักที่3ตรงไหนเป็น3หลักแบบนี้ให้ปักลงกึ่งกลางก็คือหลักที่2นั่นเองค่ะ ถักแบบนี้วนรอบ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถว พอถึงไอ้ตรงใต้รักแร้นะคะ อยู่บนยอดแพนตรงนี้ โซ่5เราให้ x ลงในโซ่3ก่อนนะคะ อย่าลืมตรงนี้เลย แล้วก็เราขึ้นงานตรงนี้ใช่ไหมคะ ปกติต้องเป็นโซ่ 5x เนาะ แต่อันนี้เราจะจบงานด้วยโซ่2แล้วก็ให้พันเข็มนะคะ หรือ F นั่นเองปักลงบน x ที่เราเริ่มงานเห็นไหมตรงนี้ที่เราเลื่อนตรงหลักที่2เนี่ยให้เราพันเข็มแล้วปักลงไปดึงขึ้นมา ปลด2ปลด2เราจะจบงานลักษณะนี้นะคะ ก็คือโซ่2บวก F F นี่ก็แทนโซ่3บวกโซ่2ก็เป็นโซ่5ให้เราจบงานลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าแถวต่อไปเราจะขึ้นกึ่งกลางตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็คือแทนห่วงด้วยโซ่5นั่นเอง ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเช็คงานนะคะ มันจะได้8ห่วง เริ่มจากหัวแพนเลยเนี่ย หัวแพน1 2 3 4 5 6 7 8หัวแพนตรงนี้มาถึงตรงนี้จะได้8ช่องหรือ8ห่วง ทีนี้หัวแพนตรงนี้มาถึงหัวแพนของลายถัดไปก็จะได้8ห่วงนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ให้เพื่อนๆเช็คนะ โดยเฉพาะจุดจบแถวเนี่ย ถ้าลืมจุดนี้เพื่อนๆก็จะได้7ห่วงนะคะ ไม่งั้นงานเราไม่ลงตัวนะ ให้เช็คด้วยค่ะ ในแถวถัดไปเราจะขึ้นงานตรงกลางตรงนี้อย่างที่บอกค่ะ ด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ให้พันเข็มหรือ F ค่ะ ลงไปที่เดิม รวมโซ่ก็เป็น F 2หลัก เราจะขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ F 2หลักลงที่เดิม 1 2นี่นะคะ จะมี F 2หลัก คั่นงานด้วยโซ่2แล้วก็ F 2หลักลงที่เดิม ต่อไปเราจะคั่นงานด้วยโซ่2แล้วให้ X ลงในห่วงถัดไปค่ะ X ลงไปในห่วงนี้ ตรงจุดจบแถวเราเลื่อนมาเลยค่ะ เลื่อนมาตรงนี้เพราะว่าเราขึ้นงานตรงนี้นะ นี่ โซ่2แล้วก็สลับมาทำตัวนี้ค่ะ ในช่องถัดไปหรือในห่วงถัดไปนะคะ F 2หลัก 1 2 โซ่2 F 2หลักลงที่เดิม โซ่2ช่องถัดไปนะคะ เราจะไม่ถัก X แต่เราจะถัก F ค่ะ เราจะถักสลับกันนะคะ ระหว่าง X กับ F ค่ะ พอ F เสร็จก็โซ่2ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะคะ ในช่องถัดไป F 2หลัก คั่นงานด้วยโซ่2 F 2หลักลงที่เดิม ตามด้วยโซ่2พอเมื่อกี้เราทำ F ทีนี้เราก็จะสลับไปทำ X นะคะ ลงในช่องถัดไปเลย โซ่2แล้วก็ถักตัวไอเราเรียกตัวคั่นดีกว่าเนาะ ตรงนี้เป็นตัวคั่นนะคะ ลงไป F 2หลัก โซ่2 F 2หลักลงที่เดิม เสร็จแล้วก็โซ่2เมื่อกี้เป็น x ต่อไปก็จะเป็น F ค่ะ F ลงในช่องถัดไปเราจะถักสลับกันนะคะ ระหว่างตัว F กับตัว x เนี่ย แต่ตรงตัวคั่นตรงนี้ก็เหมือนเดิม พอ F เสร็จโซ่2แล้วก็ถักตัวคั่น ตัวคั่นเราจะใช้ F 2หลักโซ่2 F 2หลักลงที่เดิม ตัวคั่นเสร็จก็โซ่2เมื่อกี้เป็น F ถัดไปก็จะเป็น x เนี่ยมันจะสลับกันนะคะ x เสร็จโซ่2แล้วก็ตัวคั่น ตัวคั่นเสร็จ เมื่อกี้เป็น x ต่อไปก็จะเป็น F เห็นไหมคะ โซ่2ก่อนนะ แล้วก็ F ลงไปในห่วงถัดไป ให้เราถักสลับกันแบบนี้ วนรอบจนจบแถวนะคะ F ตัวคั่น X ตัวคั่น F คั่นงานด้วยโซ่2หมดนะ วนรอบจนจบแถว ถักมาจนสุดแถว มันก็จะลงตัวพอดี จบด้วย F โซ่2เสร็จแล้วก็ C ดึงผ่านกับโซ่3ที่เราขึ้นงาน นี่นะคะ มันจะลงตัวพอดี X แล้วก็มา F ตอนขึ้นงานเราก็จะเป็น X เห็นไหมคะ X F X F วนรอบนะคะ ให้เพื่อนๆเช็คงานอย่าให้พลาดนะ เพราะว่าเดี๋ยวในแถวต่อไปเราจะใช้ตรง F นี่นะคะ ถักเป็นช่อ เป็นเหมือนตรงช่วงใบไม้ขึ้นก่อนนะคะ ตั้งแต่แถวนี้ขึ้นไปอีก10แถวที่เหลือเราจะไว้ต่อคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไม่เข้าใจตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ